นะข่าวที่น่าสนใจอื่นๆนะครับก็มีอีกหลายข่าวนะครับนะนอกเหนือจากที่เราว่านะครับที่อู่ฮั่นเนี่ยนะครับ พลเมืองนะไม่ใช่ที่จีนเนี่ยพลเมืองจีนถูก นะดันให้กลับประเทศแล้วก็รัฐบาลไม่ค่อยดูแลนะนั่นก็หนึ่งละ อังกฤษนะครับก็เริ่มจะหาเรื่องเอาแล้วนะครับกับทางรัฐบาลจีนใช่ไหม แล้วก็มาเรื่อง นะครับ จีนนะครับวันนี้กับอเมริกาเนี่ยหึ่มๆกันหนักนะครับถึงขนาด มีการสงสัยกันว่ากำลังนะมีอาวุธนิวเคลียร์นะครับมีการทดลองอาวุธนิวเคลียร์อยู่ แล้วก็อเมริกาก็ยังล็อกดาวน์อยู่เพราะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องเตือนพี่น้องนะครับว่าขอให้นะสงวนตัวไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับอย่าให้มันติดเพิ่มแล้วประเทศไทยเราเนี่ย ถ้านะมันไม่มีการติดเพิ่มจริงตัวเลขที่ว่าเนี่ยมันไม่ลามแล้วจนตายกันเหมือน น้องๆอิตาลีเนี่ย ผมก็ถือว่าเป็นเดชะบุญละผมก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี่ทั่วโลกมันกำลังระบาดหนักนะครับ มันน่าสนใจตรงที่ว่า กองทัพเรือนะครับ ของหลายประเทศทั้งอเมริกาและก็ทั้งประเทศ ฝรั่งเศสครับเจอเหมือนกันเลยครับ คือนะเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับนะ ต่างๆเหล่านี้ ทหารก็จะไปลงตามจุดต่างๆใช่ไหมครับแล้วขึ้นมาแล้วมันติดกันแล้วมันติดกันระเบิดระเบ้อนะครับติดกันหนัก นะวันนี้นะครับ ที่อเมริกาในของอเมริกาโรสเวลล์นะครับเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย มันคน สี่พันแปดร้อย คนบนเรือนะครับ ตรวจกันไปแล้วแล้วก็ติดกันหลายร้อยเหมือนกันแล้วก็ของอิตาลีนะครับก็ตรวจพยายามตรวจกันอยู่ยังไม่หมดแต่ว่าก็รู้สึกจะติดกันเป็นเรียกว่า นะครับ ติดกันเป็นหลักร้อยเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากทหารเนี่ยร่างกายแข็งแรงติดแล้วเนี่ยมันไม่มีอาการพี่น้อง มันไม่มีอาการนะครับ ก็นะเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงเลยนะครับติดกันเยอะ แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างก็คือว่าเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่อเมริกาเนี่ย ซี ดี ซี ประกาศว่าในทั่วประเทศเนี่ยติดกันถึง เก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง นะและพวกนี้ถ้าไม่ทันรู้ตัวยังไม่มีอาการเนี่ยมันก็จะไปติดคนอื่นนะครับอย่างหนักเลยนะครับ นี่ เออ เอ่อ คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าประเทศจีนเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนนะ มีเอกสารยืนยันว่าจีนนะรู้เรื่อง นะครับรู้เรื่อง ว่าโรคเนี่ยมันติดต่อหนักแล้วก็ติดต่อระหว่างคนต่อคนเนี่ยนะแล้วปล่อยให้ นะครับ คนเนี่ยไหลออกจาก อู่ฮั่นเนี่ยจำนวนมากก่อนที่จะมีการปิดเมืองควอรันทีนนะครับ เนี่ย นะ แล้วตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับที่รายงานอะไรกันมาเนี่ยนะพี่น้องเนี่ย นี่จาก เอ อี ไอ นะครับ ก็ปรากฏว่าตัวเลขที่แท้จริงเนี่ยเขาประมาณการกันว่าคนติดเชื้อนะโดยประมาณนี่ประมาณการขั้นต่ำนะครับ สองล้านเก้าแสน ราย ถ้าง่ายๆว่าการตายเนี่ย เอาแบบ conservative ที่สุดตายแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ร้อยตายหนึ่งนะครับ นะ พันก็ตายสิบนะครับใช่ไหม ร้อยตายหนึ่งนะครับพันตายสิบ นะครับหมื่นตายร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยล้านก็ตายหมื่นใช่ไหมครับล้านก็ตายหมื่น นะ แล้วสองล้านก็ต้องสองหมื่น นี่มันเกือบสามล้านก็ต้องสามหมื่นเป็นอย่างน้อยการตายอย่างต่ำสามหมื่นนะครับ แต่สภาพที่มันโกลาหลอย่างที่เราเห็นนะ คนตายที่บ้านไม่นับไม่เนื้อไปทั้งหมดมันจะเท่าไหร่นี่คือร้อยละหนึ่งนะครับร้อยละหนึ่ง ล้านคือหนึ่งนะครับสามล้านก็คือนะนะนะสามหมื่น แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ถ้าอัตราการตายจริงๆเนี่ย คิดเป็นสัก สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มคูณเข้าไปนะครับคูณเข้าไป มันก็จะขึ้นหลักแสนแล้วครับ เนี่ย การปกปิดไม่ช่วยอะไรเลยนะครับแล้วที่สุดความจริงมันต้องโผล่เหนือน้ำนะครับเสมอครับ นะ รัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย ตั้งใจที่นะครับ ตั้งใจที่ทำให้การประมาณการเนี่ยมันยากเพราะปกปิดข้อมูลอะไรทั้งหมด นะ เนี่ย เนี่ยนะครับ นี่ สองจุดเก้า นี่เอาข้อมูลมาจากนะ เอาเอามาจาก สื่อทางการของของรัฐจีนนะครับ เนี่ย เรียกว่า เอาประมาณการตัวเลขคนที่ติดเนี่ยแบบต่ำสุดนี่ก็เรียกว่าเป็นการประเมินแบบต่ำสุดว่างั้นเถอะนะ นะจากฐานที่ต่ำสุดนะครับ นะ คือ มันติดเชื้อเนี่ยเป็นเวลาหลายสัปดาห์นะครับ ปล่อยออกไปเนี่ยนะครับ นะ หมื่นห้าอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยที่กระจายออกไปทั่วประเทศนะครับ นะ แล้วในอู่ฮั่นด้วยอะไรด้วยรวมกันแล้วเนี่ยก็จริงๆก็คือตัวเลขมันปิดนั่นเองนะครับ นะ แล้วเรื่องการตายเนี่ยก็มีคนเขาให้ข้อสังเกตนะว่าช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาถึง ถึง สี่ เมษาเอาเฉพาะช่วงนี้นะฮะ สองสัปดาห์โดยประมาณเนี่ยนะ ปรากฏว่ามีการมีคนไปรับไอ้ หม้อใส่กระดูกนะครับใส่อัฐินะ นะวันหนึ่งเนี่ยประมาณห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยมีการแจกคนไปเข้าแถวรวมกันนะแต่ผมเห็นบางที่บอกว่าวันหนึ่งประมาณ สามพัน นะ คนไปรอนี่เต็มไปหมดแต่เอาห้าร้อยเนี่ยก็นับจำนวนเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยสิบสามวันเนี่ยก็คือ หกพันห้าร้อย ไปแล้วนะครับการตายอ่ะ แล้วที่ที่จีนเขารายงานเท่าไหร่นะการตายอ่ะ นะเขารายงานเท่าไหร่ นะครับกลับไปดูอีกนิดไหมนะครับ ไปดูนิดหนึ่ง จีนรายงานการตายว่าเท่าไหร่นะ สามพัน <laughs> นะครับ สามพัน แค่แจกนะแจกไอตัว นะ ที่ใส่กระดูกอัฐินะครับ แค่ช่วงนั้นนะครับแค่ช่วงนั้นสิบสามวันเนี่ย ก็ไปแล้ว หกพันห้าร้อย แล้วตัวเลขการตายมันไม่ตรงนี่คือการจับจับผิด ก็สื่อต่างประเทศเขาก็เนี่ยต้องไปสอบสวนแล้วว่าขนาดนี้ยังปกปิดแล้วอย่างอื่นนะจะไม่ปกปิดเลยนะครับ Straits Times นะครับของสิงคโปร์นะครับ เนี่ยครับก็มองว่านี่แหละพฤติกรรมของจีนเนี่ยมันมันมันไม่ค่อยจะไว้น่าไว้วางใจนะครับ สถานการณ์อย่างนี้แล้วก็พยายามจะปกปิดข้อมูลอีกนะครับ แล้วก็เนี่ยเข้าไปนะแทรกนะที่อังกฤษนะครับจนทำให้นักการเมืองบางคนเนี่ยนะครับเหมือนถึงกับรับปากว่าเดี๋ยวเนี่ยการรายงานเกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ยนะเราจะเอาตามที่นะ นะเรียกว่า ไปแนวทางที่ท่านบอกมางั้นเถอะนะที่ท่านขอเสนอมานะครับนี่ก็นี่เขาเสนอข่าวนะรายงานจากประเทศไทยเราเนี่ยครับ บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีการพบกันว่านะครับการติดเชื้อนี่การอยู่ห่างกันหก นะ มันถึงขนาดสองฟุตนี่ไม่พอแล้วครับ บางทีเนี่ยหกฟุตอาจจะไม่พอด้วยซ้ำนะครับ <laughs> นะสองเมตรเนี่ยนะครับหกฟุตนี่ไม่พอนะมีสิทธิ์ติดได้อีกนะไกลกว่านั้นอีกนี่นี่เขารายงานจากประเทศไทยเลยนะครับ นี่ก็ไอฮูนะครับไอประธานเนี่ยนะครับวันนี้ผมว่าต้องเป็นเป้าแล้วถ้าเป็นผมก็ต้องเล่นแบบเดียวกันนะครับ นะ แล้วก็ข่าวในเรื่องว่ามันมีเอกสารยืนยันชัดเจนชัดเจนนะครับจากภายใน นะครับที่จีนเนี่ยว่ามันมีการติดกันระลอกสองนะครับนะ มันมีนะรายงานหลายเรื่องนะครับว่าเนี่ยที่นั่นที่นี่ก็ติดแล้วไปหลายมณฑลนะครับหลายมณฑลผมอ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับนะ แคนาดานะครับก็นี่จะ sanction เหมือนกันนะครับ ถึงขนาดว่าถ้าคนที่นะ เกี่ยวข้องกับเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือว่าอะไรทั้งหมดเนี่ยเล่นหมดจะถึงขนาดยึดทรัพย์นะครับหรือว่า กักขังห้ามห้ามเข้าประเทศนะอะไรเงี้ย นะถ้าทรัพย์สินมีอยู่ที่ในประเทศแคนาดานี่ก็จะฟรีซไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ นะก็เล่นงานกันนะครับนะ อืม sanction นะครับเพราะว่าปกปิดข้อมูลแล้วทำให้เกิดความเสียหายเยอะด้วยนะครับ <coughs> นะครับก็เนี่ยหลักฐานต่างๆที่แสดงว่านะ ปกปิดเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับผมเคยนำเสนอไปแล้วนะ หลังจากช่วงที่มันเกิดเหตุนะครับแล้วก็นะเจ้าหน้าที่ก็บังเอิญไปเผลอนะครับเอา genome sequence ไปเผยแพร่นะคือจีนพยายามปิดไม่ให้ใครรู้ว่าเชื้อโรคตัวนี้มันลักษณะมันเป็นยังไง อเมริกาขอเข้าไปนะตรวจสอบนะเข้าไปร่วมศึกษาช่วยเหลือกันนี่ไม่ยอมให้เข้าเป็นเวลาเป็นเดือนสองเดือนนะครับไม่ได้เข้าไม่ให้เข้าช่วงแรกนับตั้งแต่ธันวา นะครับ แล้วก็ฮูก็เข้าไปก็อย่างว่านะไปก็ไปแปดเก้าวันแล้วก็ไปหลายเมืองแค่เฉพาะเดินทางก็เสียเวลาไปแล้วแล้วก็ไปรับดูเฉพาะข้อมูลที่ทางการจีนต้องการให้ดู นะครับแล้วก็จีโนมเนี่ยออกมาเนี่ยนะครับ genome sequence เนี่ยออกมาโดยที่ นะไม่ได้เป็นการตั้งใจรายงานโดยทางจีนนะบังเอิญไปโผล่แล้วก็ต่างชาติเขาก็ได้แล้วตอนหลังก็ได้จากคนที่ติดเชื้อนอกประเทศอย่างในยุโรป เนี่ย คำสั่งนะครับเนี่ยในเอกสารฉบับหนึ่งของนะทางจีนตอนนั้นนะ สถาสถาบันเหล่านั้นนะครับหรือว่าบุคคลต่างๆนะซึ่งได้ ได้รับนะครับหรือว่า นะผู้ซึ่งได้รับ sample คือตัวอย่างของเชื้อโรคตัวนี้นะครับ นะจาก สถาบันใดสถาบันหนึ่งคือถ้ามีการกระจายกันไปใครมีอยู่หรือว่ากระจายไปถึงที่ไหนเนี่ยควรจะ immediately destroy the samples ควรจะทำลายนะตัวอย่างเหล่านั้นนะ ทั้งหมดเลย ทันที or send them to the uh, depository designated by the state หรือส่งไปที่ที่จุดที่เขานะระบุให้ในแต่ละรัฐแต่ละมณฑลนะนะว่า นะให้เอาไป เก็บเอาไว้นะครับ ในช่วงที่มีการระบาดนะครับมีการในช่วงที่มีการควบคุมการระบาดเนี่ย ไม่มีสถาสถาบันใดหรือบุคคลใดเนี่ยนะ จะต้องไม่ ตีพิมพ์ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับนะครับเนี่ย การทดสอบนะตัวเชื้อโรคตัวนี้เรียกว่า นะครับผลของการในแลบต่างๆในเกี่ยวกับไวรัสตัวนี้ สั่งปิดชัดเจนมีเอกสารชัดเจนเป็นเอกสารของคนจีนนั่นแหละนะครับเรียกว่า เขาเรียกว่า document number three นะ เนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ผลงานวิจัยนะงาน research papers เนี่ยงาน รายงานผลการวิจัยนะใดๆก็แล้วแต่เนี่ย นะถ้าจะเอาเป็นงานวิชาการไปตีพิมพ์หรือว่าผล การศึกษาใดๆเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการอนุมัติ จากตัวแทนรัฐบาลซึ่งคือพรรคคอมมิวนิสต์ก่อนก่อนจะนะถูกตีพิมพ์นะครับ มันชัดเจนว่ามีการปิดกั้นนะครับปิดกั้น ก็มีไทม์ไลน์นะครับว่ามันช้าจริงๆนะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ทางรัฐบาลทางรัฐบาลเนี่ยได้รับได้รับนะ genome sequence แล้วว่าเชื้อโรคหน้าตามเป็นยังไงเป็นเชื้อโรคประเภทไหน นะครับ กว่าจะไปแชร์นะทั่วโลกจะได้รู้เนี่ย นะครับ วันที่สิบเอ็ดเดือนมกราคม ผ่านไปเท่าไหร่ครับเกือบสองสัปดาห์ ประมาณสองสัปดาห์เลยสองสัปดาห์สิบห้าวันนะครับเนี่ยจากสำนักข่าวไอ้ไคชินนะครับ มันช้าไง นะครับ นะ ได้รับ genome sequence วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับวันที่ห้ามกราคมเนี่ย นะครับมีการรายงานผลไปให้ นะใจกลางของทางด้านกระทรวงสาธารณสุขประมาณอย่างนั้นแหละนะครับ นะ แล้วก็ มีการให้คำแนะนำไปด้วยว่าควรจะทำยังไงนะครับว่าทางการจีนควรจะทำยังไงบ้างแจ้งให้ทางสาธารณชนรับรู้แต่ปรากฏว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันไม่ไปถึงมือของ สากลนะครับ ไม่มีการนะบอกชาวโลกว่าเชื้อโรคอะไรเป็นยังไง นะครับปิดลับใครจะขอเข้าไปศึกษาก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่านะมันก็มีนะหน่วยงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนักวิจัยต่างๆเขาก็เอาไปแอบไปนำเสนอมันก็เลยเป็นที่มาของการที่นะครับมีการค้นพบกันได้นะครับนะ แต่ว่าเนี่ยไม่ไม่เปิดเผยให้ชาวโลกนะโลกรู้แบบปัจจุบันทันด่วนนะครับมันก็เลยเป็นปัญหา อันนี้ก็ข่าวเมื่อกี้นะครับที่พลเมืองไปติดอยู่เมืองกึ่งกลางระหว่าง รัสเซียนั่นแหละที่เขาไล่ประชาชนกลับนะครับนะ แล้วก็มาบ่นกันนะครับ นะแล้ววันนี้นะครับ เรื่องของ ยุทธศาสตร์ของคนจีนเนี่ยก็มีนักกฎหมายชาวจีนท่านหนึ่งนะครับ บอกว่า วิธีการพื้นฐานของพวกเขามีอยู่ก็คือการนะครับ เรียกว่า โยนโยนอึนะโยนอุจจาระนะครับไปให้คนอื่นนะ คือ นะตัวเอง ตัวเองผายลมในลิฟต์ที่ผมพูดนั่นแหละแล้วก็ชี้นิ้วใส่เฮ้ยแกผายลมทำไมอะไรเงี้ยนะ นะครับ เขาต้องการจะให้นะ คนเนี่ย รับรู้หรือว่าได้ความรู้สึกว่า นะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในเมืองเนี่ยนะครับการติดเชื้อในประเทศจีนเนี่ยนะครับมันถูกคุมได้สำเร็จเสร็จเด็ดขาดแล้วต้องการให้สร้างภาพออกมาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เขาก็อยากจะนะ บอกว่าถ้ามันมีการติดมาทั้งใหม่นะมันต้องเป็นของ ต่างประเทศเอามานะไม่ใช่ของคนจีนนะจีนเราทำหายนะรักษาหายหมดแล้วนะครับที่มันติดใหม่เนี่ยก็คือมาจากประเทศจีนทั้งนั้นนะเออมามาจากนอกประเทศ วันนี้ก็เลยชี้นิ้วชี้นิ้วไว้ก่อนนะผมได้ทำนายไว้ก่อนนะพี่น้องจำได้นะ ทำนายไว้แล้วว่าเพราะผมมันมีคนจีนที่เขาอยู่ประเทศจีนนะซึ่งผมก็ตามข่าวเข้ามานาน ก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะเขาจะเริ่มชี้นิ้วให้ต่างชาติแล้วก็จะกีดกันต่างชาติแล้วให้ต่างชาติเป็นเป็นแพะ นะครับเนี่ยก็ใช้วิธีการนี้นะครับนะ นะทำให้คนเนี่ยหันความสนใจไปจากปัญหาในบ้านในเมืองจริงๆ ก็สร้างผีไงผีต่างชาตินะครับรัฐบาลคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นอย่างนั้นครับ เขาสอนเด็กเนี่ยนะ ตั้งแต่ประถมมัธยมมาเลย นะเวลาเล่นกีฬานี่นะ เขาเอารูปอเมริกันไปสาวางไว้นะครับเวลาแข่งขันเนี่ยแล้วก็ให้ถือปืนปลายแหลมเนี่ยใครแทงได้ดีกว่าทะลุกว่าได้คะแนนอะไรเงี้ยนะ แล้วคำสอนก็คือนะอเมริกาเนี่ยเป็นพวกสัตว์ร้ายนะครับต้องกำจัดต้องฆ่ามันสอนตั้งแต่อนุบาลมานะครับ เนี่ย แล้วก็ เนี่ยคนนี้เขาก็บอกว่าผมคิดว่ามันเป็นความ โหดร้ายนะครับนะป่าเถื่อนแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ทำจรรยาใดๆนะครับแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับ นะพวกเขาเนี่ยนะครับ นะเรียกว่า ไปทำลายเอานะครับ สิทธิมนุษยชนพื้นฐานนะครับของประชาชนของเขาเนี่ย แล้วก็ปฏิบัติต่อพลเมืองของตัวเองนะครับให้ดูเหมือนกับเป็น ผู้ก่อการร้ายหรือว่าเป็นโจรปล้นคือคนที่กลับมาจากต่างประเทศ นะ ก็ ทำตัวเหมือนกับว่าเข้ามาไอ้พวกนี้เนี่ยนะต้อง นะใครเห็นว่าคนต่างชาติเข้ามาเนี่ยให้ส่งข่าวแจ้งทางการทันทีมีรางวัลให้ด้วยนะและรางวัลเยอะนะครับ เขาบอกประมาณเจ็ดร้อยเหรียญสหรัฐอเมริกา เนี่ย เป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยเพราะนี้ก็เป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์นะเป็นคนจีนเขาบอกว่า รัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยรู้ดีว่า นะรัสเซียเนี่ยกำลังจะส่งพลเมืองของจีนเนี่ยกลับมานะครับไล่ออกมานั่นแหละนะครับแต่ว่านะรัฐบาลเนี่ย ไอ้ regime เนี่ย มันก็ได้ปิด ชายแดนพรมแดนนะครับ แล้วจริงๆนะก็คือนะกำลังพยายามที่จะ ทำให้ตัวเลขเนี่ยนะครับของของการ นะตรวจว่าพบเนี่ยการวินิจฉัยเนี่ยนะให้มันเป็นเลขศูนย์นะครับภายในประเทศตัวเองคือขณะเดียวกันเนี่ยต้องการสร้างภาพเราไม่มีคนติดแล้วนะอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาแล้วเอาเชื้อมาติดไม่รับออกไปก่อนตัดออกไปก่อนประมาณอย่างนี้ โอ้นะ ต้องถือว่าเราโชคดีแล้วครับพี่น้องอย่างน้อยประเทศไทยเราก็ไม่ต้องเจอสถานการณ์อย่างนี้นะ อืมแต่ว่านะที่จะต้องเจอหนักนะพี่น้องนะครับก็เรื่องเศรษฐกิจนะ นะครับก็ต้องนะเตือนกันอีกทีว่าประเทศไทยเราเนี่ย เขาคาดการณ์กันโดยโดยเข้าใจถ้าไม่มี World Bank ก็ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ บอกว่า นะเศรษฐกิจของไทยในปีหน้าเนี่ยปีนี้ช่วงปีนี้ นะครับมันจะ ติดลบลบ หกจุดเจ็ด นี่เรียกว่าเป็นการติดลบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เราเห็นเลยกันมั้งครับนะร่วมสมัยพวกเราเนี่ยนะครับลบ หกจุดเจ็ด นะครับแล้วนี่คือเป็นการลบจากจุดที่เราอยู่ต่ำอยู่แล้วถอยหลังนะล้าหลังเพื่อนอยู่แล้วนะ นะแล้วเพื่อนร่วมอาเซียนเนี่ยเขาติดลบน้อยกว่าเรานะครับแล้วเขาเพิ่มมากกว่าเราในช่วง สี่ห้า ปีที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องนะ เรียกว่าถ้าถ้าพี่น้องไม่ ไม่ร่วมไม้ร่วมมือกันมาช่วยแก้เนี่ย นะครับ มันก็ นะ มันก็จะโดนพวกนี้นะอยู่ยาวนะเขาอยู่ยาวแน่ๆวันนี้จับไม้จับมือกันเถอะพี่น้องนะเราไม่ได้จะไปทำเรื่องร้ายแรงอะไรแต่ให้รู้ว่าถึงเวลาประชาชนนี้ต้องร่วมมือกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเอารัฐบาลเผด็จการทหารที่ ที่ทำร้ายบ้านเมืองอย่างนี้เอาออกไปเถอะนะครับเอาออกไปเถอะ นะ ถ้าจะต้องรอถึงการเลือกตั้งก็อีกสี่ปีแต่ว่ามันคงอยู่ไม่ได้หรอกสภาพอย่างนี้อยู่ไม่ได้ เมื่อวันนั้นมันถึงนะเวลาที่มาถึงแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องจะอะไรต้องทำก็ต้องช่วยกันทำนะครับเมื่อมีคนเขาลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องก็ต้อง นะร่วมไม้ร่วมมือกันอย่าให้มัน นะเสียของอย่าให้มันเสียเวลานะครับแล้ววันนี้เงื่อนไขวันนี้มันจะทำให้ประชาชนเนี่ย ไม่พอใจกันมากเลยนะครับมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะนะ ถือโอกาสนี้นะครับ ช่วยกัน ใช้พลังประชาชนนั่นแหละส่งเสียงให้ดัง นะครับนำไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะครับ มีข่าวที่จะแถมให้อีกนิดหน่อยนะครับ เจ้าสัว พี ซี บอกว่าเราต้องกู้นะครับกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โอ้โหชิบหาย เนี่ย นะครับ กู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะเพื่อไม่ให้ธุรกิจล้มละลายประชาชนมีเงินจับจ่าย นะแล้วก็ของของกูก็จะขายได้เหมือนกันกู้โลดกู้จนประเทศล้มละลายก็ไม่เป็นไรขอแค่ธุรกิจพวกกูอยู่ได้อันนี้คือคุณพีรวัฒน์นะครับเขาเขียนไว้ทาง นะทางทวิตเตอร์นะครับ รัสเซียส่งคนกลับนะครับเมื่อกี้ข่าวเมื่อกี้เราบอกแล้วนะครับอีกสัก สี่ห้าข่าวแล้วกันนะครับ เอกวาดอร์นี่ก็น่ากลัวนะครับนะ ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ย มีคนติดเพิ่มหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายนะครับ โอ้ยนะครับ อ้าวนะครับปรากฏว่าติดแล้วตายนะครับตายนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ยอดคนตายเนี่ยโอ้ยตายละ หกพันเจ็ดร้อย ที่บอกเก็บศพไม่ได้หาที่เก็บศพไม่ ไม่มีแล้วก็มาวางข้างถนนระเกะระกะนะพี่น้องเนี่ยเอกวาดอร์นะครับ น่าน่าสงสารนะครับ นี่ เธอสวยเลยครับนะ ประธานาธิบดีของไต้หวันนะครับเข้าใจว่าประธานาธิบดีนะไม่ใช่นายกนะครับเนี่ย เนี่ย เท่เลยนะครับ <laughs> ก็บอกว่าเขาก็แชร์กับชาวโลกว่าเขานะ จัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรนะครับ นี่เป็นข่าวดีนะครับ คนที่ใช้ Remdesivir Severe นะครับปรากฏว่าจากที่อาการ นะทางลมหายใจนี่เรียกว่าจะตายแล้วว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็มีไข้สูงปรากฏว่าพอใช้แล้วปุ๊บเนี่ย นะครับอาการดีขึ้นหมดเลยครับนะแล้วออกจากโรงพยาบาลด้วยนะครับภายในเวลาน้อยกว่าหนึ่ง หนึ่งนะในการรักษาเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับอืม อันนี้ก็ ที่ประเทศจีนนะครับใช้ Facebook Ads นะครับ จ้าง Facebook ซื้อพื้นที่ในการเสนอข่าวโจมตีอเมริกาแล้วก็ นะครับให้ข้อมูลนะเท็จด้านต่างๆนะครับ อันนี้ ปักกิ่งวันนี้นะครับจีนวันนี้โดนหลายฝ่ายจะฟ้องร้องนะครับเอาผิด นะครับเพราะว่าการปิดข้อมูลต่างๆเนี่ย เป็นคล้ายๆกับรัสเซียที่โดนประเทศต่างๆนะฟ้องร้องในกรณีเชอร์โนบิลนะครับเนี่ยเพราะปกปิดข้อมูลนั่นแหละ ทั้งคู่ก็บังเอิญเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งคู่ด้วยนะครับ โอ้อันนี้คุณกอร์ดอนชางนะคนนี้เขาแกหัวหัวหัว นิยมอเมริกันมากแล้วก็นะแกแกเกลียดจีนนะครับกอร์ดอนชางแกให้สัมภาษณ์หลายที่แกบอกเลยครับพี่น้องแกบอกว่า มีกี่ครั้งแล้วล่ะที่คุณได้ยินที่เราได้ยินนะคนพูดกันว่าอเมริกาเนี่ยได้ ทิ้งบทบาทการเป็นผู้นำในเวทีโลก ไม่หรอกนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่ได้นะไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย เพียงแต่ว่าเขานะนำโลกในทิศทางที่พวกนั้นเนี่ยไม่ชอบทรัมป์เนี่ยเพิ่งจะนะหยุดการให้การสนับสนุนการเงินแก่ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย แล้วนั่นมันก็คือ นะ บทบาทหรือว่าการกระทำของการเป็นผู้นำนั่นแหละ ก็จริงผมว่านะครับ เพราะว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยมันจะปล่อยให้เป็นองค์กรที่กินเงินแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยมหาศาลขนาดนั้นแต่ละประเทศให้เนี่ย นะครับอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้ นะเฉพาะที่เป็นเงินรายปีสองปีที่ผ่านมานี่สองร้อยเหรียญนะครับสองปีที่ผ่านมาเนี่ยรวมกันแล้วสองร้อยกว่าเหรียญล้านเหรียญนะ แล้วก็บอกว่าในโครงการเล็กๆย่อยๆอีกอย่างอื่นเนี่ยนะนับเกือบพันพันล้านนะครับ นะห้าหกล้านเหรียญเลย นะ เพราะอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราทำงานอย่างนี้เนี่ยมันก็สมควรจะสั่งสอนแล้วครับผมว่าถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อนี่ที่ประเทศจีนครับมีรายงานออกมานะครับภายในนะระบุว่า นะรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนรู้ว่า นะเชื้อโรคนี่มันได้เกิดขึ้นนะครับระบาดอยู่ในนั้นในประเทศเนี่ย นานนะครับก่อนที่จะให้ประชาชนรู้แล้วก็ให้ชาวโลกรู้นะครับ อ๋ออันนี้แกงขนุนนะครับไม่คิดว่าผมทำเองนะชี้ให้พี่น้องดูนิดนึงนะครับ แกงขนุนครับวันนี้มันวันนะวันนี่ <laughs> แกงขนุนอยู่ข้างล่างนะครับตกขอบครับเนี่ยทำเองครับกับยำไอ้ ยำอะไรนะ ยำโอ้ยปลาหมึกนะครับวันนี้สมองสมองชักจะเมื่อยๆแล้วครับอ่ะไปอีกสักสองสามข่าวนะนะครับได้เตรียมมาแล้วก็ให้พี่น้องดู ก็ที่มาของ โอเคนะครับไล่มาที่นี่ดีกว่า นี่ก็เนี่ยเรื่องของนิวเคลียร์นะครับวันนี้เนี่ยมี senator ของ ทางอเมริกานะครับทางน่าจะเป็นริพับลิกันนะครับให้ถอนตัวออกจากนะข้อสัญญาการห้ามทดสอบนะสนธิสัญญาการห้ามทดสอบอาวุธนิวเคลียร์นะครับ นะเพราะว่าจีนเนี่ยนะครับ จีนเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้ทำตามนั้นเนี่ยเราเนี่ยปฏิบัติตามสัญญาแต่จีนเนี่ยมันจะทดสอบอยู่นี่ก็เป็นเรื่องนะวันนี้นะครับทะเลจีนใต้จีนก็นะเคลื่อนพลแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะกองทัพเรือของจีนนี่ก็ไปคุมจุดยุทธศาสตร์ของโลก แม้ที่จริงผมมีรูปอยู่นะพี่น้องเดี๋ยว เสียดายเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับว่ารูปมีอยู่หรือเปล่านะ เออ คือวันนี้นะครับจุดยุทธศาสตร์สำคัญของโลกเนี่ยนะปิดท้ายให้พี่น้องดูตรงนี้ก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บดูอีกอันนึง เจ้าหญิงซาอุนะครับโดนกักตัวก็บอกว่าขอให้ปล่อยตัวหน่อยเถอะนะครับซาอุนี่ราชวงศ์ติดเป็นร้อยนะครับไม่รู้จะตายกันบ้างหรือเปล่านะครับเนี่ยนะ อืม ก็นะความกังวลในเรื่องว่าถ้าจะเปิดธุรกิจเนี่ยแล้วถ้าเปิดเร็วเกินไปมันจะมันจะแย่กันนะครับนะ อืม Mercedes นะครับตอนนี้มาช่วยมาร่วมผลิตเครื่องช่วยหายใจนะอันนี้ก็เอ้า รู้สึกจะ สัญญาณหายไปเกิดปัญหาพิทางทางสัญญาณพี่น้องนี่เขาเตือนอะไรมาเนี่ย ไปกับอินเทอร์เน็ตนะครับมีปัญหานะครับเอ๊ะจะทำยังไงดี น่าจะหายไปเป็นบางสถานีนะครับ ถ้าอย่างนี้พี่น้องครับนะผมคิดว่า นะ น่าจะนะน่าสมควรแก่เวลาเนาะที่จริงมีหลายเรื่องอยากจะพูดเก็บเอาไว้วันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับขอบคุณนะครับที่พี่น้องร่วมรับฟังนะครับร่วม นะให้กำลังใจกันแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับมีข้อมูลอะไรเนี่ยนะครับดีๆพี่น้องก็เอามาพิมพ์ไว้นะครับผมตามอ่านตามอ่านอยู่เสมอนะครับ อ่านทุกความเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าอันไหนที่มันเป็นสาระที่เก็บตกออกมาแล้วก็มา พูดคุยนะมาตอบประเด็นได้เนี่ยก็ก็จะทำขออภัยที่ไม่สามารถจะอ่านความเห็นพี่น้องได้ ทั้งหมดนะครับมันก็เยอะนะถ้าอ่านทั้งหมดก็ไม่ไหวก็สุ่มๆอ่านเฉพาะ สองสามรายใครโชคดีก็ได้อ่านไปแต่อันอื่นนะครับที่ติดค้างเอาไว้ก็เดี๋ยวตามอ่านก็แล้วกันนะครับก็ยังไงนะครับช่วงนี้นะครับดูแลตัวเองกัน ให้ให้ให้ได้นะครับ ก็นะให้ปลอดภัยเอาไว้ก่อน โอ้ ย้ายไปไหนไม่ได้เลยครับหน้าจอนะครับมันได้แค่นี้แล้วพี่น้องว่าจะให้เจอหน้าเจอตากันก่อนอำลากันแต่ว่าก็นะครับเอาเอาไว้แค่นี้พี่น้องครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วยังไงก็ค่อยเจอกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับบุญรักษาครับ อ้าว บังเอิญกลับมาแล้วครับตอนนี้กลายเป็นดีไปแล้วนะสวัสดีกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอาโอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องครับขอบคุณ ทีมงานทุกท่านเลยนะครับที่ นะมาช่วยดูแลพี่น้องทักทายพี่น้องนะครับแล้วเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ